สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย ก็วันนี้ผมอยากจะมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวนิดหน่อยนะว่าถ้าจะให้ผมเลือกระหว่างตัว Dogecoin กับ Shiba ผมจะเลือกถือ coin ไหนนะ ก็อยากจะมาลองแชร์ข้อมูลกันดูนะครับ ก่อนอื่นมาดูภาพรวมตลาดกันหน่อยนะ ซึ่งภาพรวมตลาดคริปโตตอนนี้ก็ Market Cap ทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ 2.6 trillion นะ 2.6 ล้านล้านเหรียญนะ เคยทำ all time high ไว้ที่ประมาณ 2.7 ล้านล้านเหรียญนะ ซึ่งตอนนี้ก็ ใกล้ที่จะ ทำ all time high ใหม่แล้วนะครับ ส่วนตัว Bitcoin เองนั้นก็อยู่ที่ประมาณ 62,000 เหรียญนะ ก็ยัง on the way to 100,000 เหรียญอยู่นะครับ ผมคิดว่า Bitcoin จบ cycle เนี่ยอย่างต่ำๆก็น่าจะไปแตะที่ 100,000 เหรียญนะครับ แล้วก็อย่างที่เกริ่นตอนแรกนะครับว่าตัว Dogecoin กับ Shiba เนี่ย ผมอยากจะมาแสดงความคิดเห็นหน่อยว่าถ้าจะให้ผมเลือกระหว่าง2 coin เนี่ยผมจะเลือก coin ไหนดีนะครับ ซึ่งตัวชิบะเองเนี่ยในรอบ 7 วันที่ผ่านมาเนี่ยก็พุ่งขึ้นมาเยอะเลยนะประมาณ 44% นะ 44% นะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ห่างจาก all time high เดิมนะที่เคยทำไว้อยู่ประมาณเกือบ 14% นะครับส่วน Dogecoin เองเนี่ยก็Market cap นะอยู่ที่ประมาณ 34 billion นะครับ34 billion ก็ห่างจาก all time high เดิมประมาณ 64% นะซึ่งจริงๆตัวชิบะเองเนี่ยก็ อีกแค่ไม่ถึง 2 เท่านะตัวก็จะ market cap เนี่ยก็จะสามารถที่จะแซง Dogecoin ได้แล้วนะขึ้นไปอยู่ติด top 10 market cap ของตลาดคริปโตนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเหตุผลที่ตอนนี้เนี่ย ตัวราคาของตัวชิบะพุ่งขึ้นอยู่ตอนนี้ ก็คงจะเป็นข่าวลือนะครับคงจะเป็นข่าวลือในเรื่องของ แอป Robinhood นะซึ่งเป็นแอปให้เทรดที่อเมริกา ซึ่งวัยรุ่นที่อเมริกาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็นิยมที่จะใช้แอปนี้ในการเทรดนะในการเทรดหุ้นหรือว่า เทรดตัวสินทรัพย์ตัวอื่นรวมทั้งตัวคริปโตด้วยนะครับซึ่งก็มีข่าวลือว่าตัว SHIB เนี่ยหรือว่าตัวชิบะเนี่ยจะถูก list เข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์ม Robinhood นะ เพราะว่าทาง Robinhood เนี่ยเขา มีทำ survey นะทำ survey มาว่า ประมาณว่าถามความนิยมนะว่าในรอบเดือนที่ผ่านมาเนี่ย มี coin ไหนบ้างนะครับที่ทุกคน เทรดเยอะที่สุดนะครับ ซึ่งหนึ่งใน coin ที่เขาทำ survey ในนั้นก็มีตัวชิบะอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้มากนะครับ ที่ทาง Robinhood เนี่ยจะเพิ่มตัวชิบะเข้าไป ในแพลตฟอร์มของเขานะ เพราะว่า ในช่วง Q2 ที่ผ่านมาเนี่ยในช่วง quarter ที่ 2 ที่ผ่านมาเนี่ย 62% ของรายได้ของ Robinhood เนี่ย มาจาก Dogecoin นะมาจาก Dogecoin Account นะ แล้วก็เขารู้อยู่แล้วนะว่า คนรุ่นใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งเข้ามาในคริปโตเนี่ยก็จะชอบตัว meme coin นะโดยเฉพาะ รวมถึงตัวชิบะด้วยนะแล้วก็ตัว Dogecoin ด้วยนะดังนั้นผมคิดว่าการที่ Robinhood จะ add ตัวชิบะเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงนะเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่า coin ประเภทที่เป็น meme coin เนี่ยมันทำกำไร ให้กับเขาได้เยอะเลยนะเพราะว่าอันนี้เห็นมาแล้วใน quarter ที่2นะก็ จาก Dogecoin Account นะ แล้วก็ดูเหมือนว่า ข่าวนี้จะเริ่มมีความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นนะครับดูใน Twitter ของ Shiba Inu News นะครับ ก็บอกว่า ตัวชิบะเนี่ยจะถูก list ในแอป Robinhood เนี่ยวันจันทร์นะครับวันจันทร์นี้นะครับซึ่ง ก็คือคืนนี้นะครับก็คือเวลากลางวันของอเมริกาก็น่าจะเป็นคืนนี้ของประเทศไทยนะครับซึ่ง พรุ่งนี้เราก็ลองมาดูกันนะว่าตัวชิบะเนี่ยจะถูก list เข้าไปในแอป Robinhood จริงๆตาม Twitter ของ Shiba News หรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเหตุผลนะที่ผมคิดว่าทำไมตัวชิบะถึงเพิ่มขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ ทีนี้มาดูข้อมูลกันหน่อยว่า ในเรื่องของ ชิบะกับ Dogecoin เนี่ยถ้าจะให้ผมเลือกที่จะโฮ coin ไหนเนี่ยหรือว่าถือ coin ไหนเนี่ยผมจะ ถือ coin ไหนมากกว่ากันนะส่วนตัวนะผมคิดว่ามาดูข้อมูลแรกกันก่อนนะ ข้อมูลแรกก็คือว่าตัวชิบะเองเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมันมี total supply อยู่ประมาณ 999 ล้านล้าน coin นะ999 ล้านล้าน coin นะซึ่งก็ดูเหมือนเยอะมากนะถ้าเทียบกับตัว Dogecoin นะดูเหมือนเยอะเยอะมากนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวชิบะ coin เนี่ย ครึ่งหนึ่งของตัวชิบะ coin เนี่ย ถูกส่งให้เคยถูกส่งให้ Vitalik Buterin นะครับ ซึ่ง Vitalik เองเนี่ย 50% ของ total supply ของชิบะส่งให้ Vitalik นะครับ ซึ่ง Vitalik เองเนี่ยประมาณผมจำตัวเลขที่แน่นอนไม่ได้ประมาณ 10% ของที่เขาได้มาเนี่ย คิดเป็นเงิน ประมาณ จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะแต่ประมาณ 10% เนี่ย เขา donate นะเขา donate ให้ ประเทศอินเดียนะครับช่วงที่เกิดโควิดนะครับเขาบริจาค coin ทั้งหมดให้กับอินเดียนะครับเขาขาย coin แล้วก็บริจาคเป็นเงินให้กับทางอินเดียนะครับซึ่ง คิดเป็นมูลค่า ประมาณ 1.2 พันล้านนะตอนนั้นนะตอนที่เขาขายตอนนั้นก็บริจาคเพื่อช่วยเหลือเรื่องของโควิดให้กับประเทศอินเดียนะแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ย เขา burn ทิ้งหมดเลยนะเขา burn ทิ้งหมดเลยนะดังนั้นเนี่ย จากตัวเลข total supply ที่เราเห็นตอนนี้มันลดลงไปครึ่งหนึ่งจากนี้แล้วนะ แต่กับ Dogecoin เองเนี่ยอันนี้เราไม่เคยเห็นหรือว่าไม่เคยมีข่าวว่า Dogecoin มีการ ส่งไปทำขายแล้วก็ทำในเรื่องของการกุศลหรือว่ามีการ burn ทิ้งนะ ตัว Dogecoin เนี่ยเราไม่เคยเห็นนะ อันนี้ เป็นข้อแรกในเรื่องของ total supply นะ อีกข้อหนึ่งนะอีกข้อหนึ่งที่ผมมองว่าตัวชิบะเนี่ยยังไงส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าถือมากกว่าตัว Dogecoin นะเพราะว่าตัวชิบะเองเนี่ยเขามีแผนที่จะทำหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นตัว NFT นะครับตัว Shiba Swap นะครับ แล้วก็มีตัว coin ที่อยู่ใน Ecosystem เขาเนี่ยที่สามารถเอาไป stake แล้วได้รับ reward มาได้นะ แต่ว่าตัว Dogecoin เองเนี่ย ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ coin ตัวชิบะเนี่ยมี use case ใช้งานจริงๆนะครับใน ecosystem ของชิบะนะครับแต่สำหรับตัว Dogecoin เองเนี่ยเราไม่เห็นนะเรายังไม่เคยเห็นว่าเขาจะทำ โปรเจกต์อะไร ที่มีเป็นลักษณะไม่ว่าจะเป็น NFT DeFi หรือว่าSwap เนี่ยก็ยังไม่เคยเห็นนะสำหรับตัว Dogecoin นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมคิดว่า ถ้าให้เลือกระหว่างชิบะกับ Dogecoin ผมจะเลือกชิบะนะครับ อีกอันหนึ่งก็มีข่าวนะว่าชิบะเองเนี่ยเขาก็มีข่าวว่าเขาจะ เพิ่มนะเพิ่มตัว burn mechanism เข้าไปในระบบเขาเหมือนกัน นั่นก็จะทำให้ตัว coin ชิบะเนี่ยมีการลด supply ลงไปอีกนะครับถึงแม้ว่า coin สอง coin เนี่ยทั้งตัว Dogecoin แล้วก็ชิบะเองเนี่ยจะไม่มี maximum supply นะแต่ว่าตัวชิบะเองที่เขา ครึ่งหนึ่งเนี่ยมันถูกหายไปนะที่เขาส่งให้วาสลิกไปแล้วนะแล้วก็มีข่าวว่าเขาจะ burn ด้วยเนี่ยดังนั้นเนี่ย supply นะ supply ของชิบะเนี่ยมันจะถูกลดลงนะจากสองสาเหตุนี้นะที่ส่งให้ 50%มันหายไปแล้วจากที่วาทลิกเอาไป burn แล้วก็เอาไปขายแล้วก็บริจาคเงินให้อินเดียนะ อีกส่วนหนึ่งก็มีข่าวว่าเขาจะมีการ burn ตัวชิบะด้วยนะ ซึ่งก็จะทำให้ตัว coin ชิบะนั้นไม่เฟ้อนะไม่เฟ้อ อีกเรื่องอีกข้อมูลหนึ่งนะที่ผมอยากจะแชร์นะครับ เข้ามาดูในเว็บไซต์ Coin Dogecoin List นะครับก็คือเป็น list ของคนที่ถือ เป็น list ของ wallet ต่างๆ ที่ถือ Dogecoin อยู่นะครับ ซึ่งถ้าเราจะดูตามนี้นะจะเห็นว่า จากข้อมูลตรงนี้นะ มีอยู่1 wallet นะครับ1 wallet เนี่ย ถือ Dogecoin อยู่ประมาณ 27%นะ ของ total supply ทั้งหมดนะของ Dogecoin ที่มีอยู่1 wallet แรกนะถืออยู่ 27.87% นะ10 wallet แรกเนี่ยถือ Dogecoin อยู่ประมาณ 46% นะครับ85 wallet แรกที่ถือจำนวน Dogecoin เยอะที่สุด ถือ Dogecoin อยู่ ทั้งหมด 63.35% ของ total supply นั่นหมายความว่า Dogecoin เนี่ยมีความเป็น centralized ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าเพียงแค่ เพียงแค่ 85 wallet ของ Dogecoin ในโลกนี้ทั้งหมด ก็ถือ Dogecoin เกินครึ่งหนึ่งของ total supply แล้วนะ ดังนั้นเนี่ยหมายความว่า มีความเป็นไปได้นะมันมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวที่ Dogecoin จะมีการ dump หรือว่าปั๊มขึ้นได้ง่ายๆนะเพราะว่ามีจำนวน wallet อยู่แค่ประมาณ 85% 85 wallet นะที่ถือ Dogecoin เกินครึ่งหนึ่งของ total supply ด้วยซ้ำนะ แล้วก็มีอยู่1 wallet ที่ถือ Dogecoin อยู่ประมาณ 27.87% ของ total supply ทั้งหมดนะก็ไม่แน่ใจว่า1 wallet นี้จะเป็น Elon Musk หรือเปล่านะที่ถือ wallet ตรงนี้อยู่นะ แล้วถ้าเราจะมาดูตัวของ การกระจายการถือของตัวชิบะนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตัวชิบะเองเนี่ย 40 41%เนี่ยก็คือเป็น black hole แล้วก็คือเป็น coin ที่ไม่สามารถเอามา มันหายไปแล้วไม่สามารถเอามาใช้ได้นะ แล้วก็ 7.2%ตรงนี้น่าจะเป็น Uniswap นะที่ถูก stake อยู่ใน Uniswap นะ Crypto.com ถือประมาณ 4.25% นะ Binance ถืออยู่ประมาณ 3.5% นะของ total supply นะ Huobi ถืออยู่ประมาณ 0.85% นะGate.io นะเป็นอีก exchange หนึ่งถืออยู่ประมาณ 0.6% ของ total supply นะ ก็จะสังเกตเห็นว่าไม่มีใครคนใดคนหนึ่งถือตัวชิบะหนึ่ง wallet แล้วถืออยู่ประมาณ 27%ของ total supply เหมือนตัว Dogecoin นะ ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่ชิบะจะถูก dump หรือปั๊มเนี่ย จาก wallet ใด wallet หนึ่งที่ถืออยู่คนเดียวเยอะๆเนี่ยก็มีน้อยนะมีน้อยกว่าตัว Dogecoin เยอะนะเพราะฉะนั้นตัวชิบะเองเนี่ยมีความในแง่ของการกระจายการถือเหรียญเนี่ยมีความเป็น decentralized มากกว่าตัว Dogecoin นะ มากกว่าตัว Dogecoin แล้วก็ ดูจากข่าวนี้ตัวชิบะเองก็ตอนนี้ก็ได้รับการยอมรับให้เป็น payment สามารถใช้ตัวชิบะเนี่ยซื้อขายได้นะครับ ก็ดูในทวิตเตอร์ของ Shiba Inu นะชิบะนะครับก็ เขาแท็กอีลอนมัสนะแล้วก็ถามไปว่า อีลอนมัสเนี่ยถือชิบะอยู่เท่าไหร่นะอีลอนก็ตอบมานะว่าเขาเองไม่ได้ถือนะ ไม่ได้ถือชิบะเลยนะ ก็หลังจากการตอบตรงนี้ของเขาเนี่ยก็ทำให้ ราคาชิบะ ย่อลงมานิดหน่อยนะย่อลงมานิดหน่อยนะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยชิบะ community ที่มี community ที่ค่อนข้าง strong เลยทีเดียวนะก็สามารถที่จะดึงราคากลับขึ้นไปได้นะ โอเคก็สรุปนะสรุปถ้าจะถามผมนะว่าส่วนตัวผมแล้วระหว่างชิบะกับโดสคอย ผมคิดว่าถ้าจะให้ผมเลือกผมจะเลือกตัวชิบะนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น coin ที่มีอนาคตเป็น meme coin ที่มี use case จริงแล้วก็มี ชิบะ 2.0 ทำในเรื่องของ DeFi NFT Decentralized Exchange นะที่ค่อนข้างมี use case จริงมากกว่าตัว Dogecoin แล้วก็เป็น coin ที่จะไม่เฟ้ออีกต่อไปนะเพราะว่าจะมีครึ่งหนึ่งเนี่ยถูกส่งให้ Vitalik ไปแล้วแล้วก็บางส่วนเนี่ยก็ เขาจะเพิ่ม mechanism ที่จะมีการ burn ตัวชิบะด้วยนะในอนาคต ดังนั้นถ้าจะให้ผมตัดสินก็คือส่วนตัวผมแล้ว ผมเลือกชิบะนะมากกว่าตัว Dogecoin นะ โอเคนั่นก็คงเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่ ผมอยากจะมาแชร์วันนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะสมัครเป็น Supporter ช่องก็สามารถสมัครเป็น Supporter ช่องได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมมีข้อมูลแชร์เท่านี้ครับ สวัสดีครับ